นายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีและคณะร่วมแถลงข่าวชี้แจงกรณีนางสาวชญาดาพร้าวหอมหรือว่าผิงอายุ ยี่สิบ ปีนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม หลังผู้เสียชีวิตและครอบครัวเชื่อว่าการนวดแผนไทยเป็นสาเหตุทำให้กระดูกคอเคลื่อนกดทับกระดูกสันหลังหรือเส้นประสาทจนทำให้ไขสันหลังอักเสบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีระบุนะคะว่าเบื้องต้นยังไม่สามารถยืนยันว่าอาการไขสันหลังอักเสบเกิดจากสาเหตุใดและแนะนำให้ครอบครัวพิจารณาการผ่าพิสูจน์เพื่อหาข้อเท็จจริงส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์ระบุว่าเกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือดอีกทั้งเกิดการติดเชื้อราซึ่งการติดเชื้อในครั้งนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ชัดเจนค่ะ
ญาติพี่น้องก็ได้เป็นการมีการแจ้งความแล้วนะครับ แล้วก็คงต้องเป็นหน้าที่เจ้าที่ตำรวจที่ต้องดำเนินการนะครับ ถ้าเผื่อจะต้องมีการพิสูจน์ทราบต่อไปว่าเกี่ยวข้องกับกรณีการนวดไหมนะครับ ซึ่งก็ต้องนำเรียนว่า โดยทางการแพทย์เองนะครับ เมื่อหาสาเหตุแล้วก็มีที่สงสัยเนี่ย นะครับ ก็ต้องมีพิสูจน์ทราบชั้นสุดท้ายก็คือมีการออทอปซี่หรือว่าพิชันสูตรพลิกศพดูนะครับ ซึ่งก็ต้องขึ้นกับญาติครับว่า จะจะดำเนินการต่อยังไงนะครับ แต่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการที่อำนวยความสะดวกในการที่เข้าสู่กระบวนการนะครับ ในการพิสูจน์ทราบโดยทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ต้องนำเรียนว่าไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขเราแต่เป็นหน้าที่ของทาง เจ้าทุกข์และก็ทางตำรวจที่จะต้องดำเนินการต่อจากเรานะครับ
ขณะที่การตรวจสอบร้านนวดที่นางสาวชยาดาอ้างว่าไปนวดเบื้องต้นพบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มีหมอนวดเจ็ดคนทั้งหมดผ่านการอบรมและมีใบประกอบวิชาชีพ ส่วนที่บ้านของนางสาวชญาดาญาติได้ตั้งบำเพ็ญกุศลคืนที่สองโดยยังไม่ระบุวันชาปนกิจศพเนื่องจากครอบครัวยังติดใจการเสียชีวิตว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่ทำให้ลูกสาวป่วยโรคไขสันหลังอักเสบเกิดจากการนวดที่ทำให้กระดูกคอคดแล้วก็ไปกดทับสันหลังแล้วก็เส้นประสาทหรือไม่เพราะในสื่อสังคมออนไลน์ต่างก็มีแพทย์แล้วก็สื่อมวลชนที่โพสต์ข้อมูลนะคะว่าแม้การนวดคอจะอันตรายแต่ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิงมีอาการป่วยจนเสียชีวิตซึ่งมีเพียงแพทย์เจ้าของไข้เท่านั้นที่จะให้ข้อมูลที่แน่ชัดได้ รวมทั้งมีแพทย์ที่ให้ข้อมูลนะคะว่าผิงอาจจะเป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมอยู่ก่อนแล้วเมื่อมีการนวดมาประกอบก็อาจจะกดทับเส้นประสาทที่มีการเชื่อมต่อแล้วก็ส่งผลไปยังไขสันหลัง แต่ทั้งแม่แล้วก็ครอบครัวก็แจ้งความดำเนินคดีกับหมอนวดนะคะแล้วก็ร้านนวดแผนโบราณเพื่อนำไปสู่การตรวจสอบว่าการนวดทั้งสามครั้งถูกต้องตามแบบแผนการนวดหรือไม่เพราะถ้าหากไม่เป็นไปตามมาตรฐานก็อาจจะทำให้ผู้เข้ารับการนวดเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ
ครับเมื่อวานนี้สสจจังหวัดอุดรธานีแถลงตอน เก้าโมงเช้านะครับก็จะมีหลายๆช่วงที่ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยคือก็บอกว่าด้วยกฎหมาย พี ดี พี เอ อาจจะไม่สามารถให้ข้อมูลที่ชัดเจนได้
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้ชี้ชัด แต่ว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้คือคนที่ออกมาให้ความชัดเจนในเรื่องนี้ก็คือนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไล่เลียงไทม์ไลน์ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับยี่สิบแปด ตุลาคมคือผู้เสียชีวิตเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลอุดรธานีครั้งแรกคืออาการมือสั่นคล้ายกับไทรอยด์ส่งตรวจเลือดไม่พบว่าเป็นอาการไทรอยด์หมอนัดอีกครั้งหนึ่งก็คือสิบ หกถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วก็มีการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับมีการแอดมินแผนกแอดมิดที่แผนกกระดูกและข้อแพทย์ก็มีการตรวจสอบพบว่าแขนขาอ่อนแรงพอตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มพบว่าไม่มีกระดูกคอหักหรือว่าเคลื่อนนะครับมีการเจาะไขสันหลังเพื่อที่จะเจาะตรวจน้ำที่ไขสันหลังด้วยนะครับแล้วก็มีการสรุปผลวินิจฉัยว่าเป็นโรคไขสันหลังอักเสบคุณผู้ชมก็ให้ยารักษาหลังจากนั้นอาการก็เริ่มดีขึ้น
อืม
กลับไปที่บ้าน
ค่ะ
แต่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ยังมีอาการเกร็งกระตุกตามร่างกาย ยี่สิบสอง พฤศจิกายนอาการมากขึ้นก็เลยกลับมาแล้วก็เข้า ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับหลังจากนั้นก็เกิดช็อกจากการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิต แปด ธันวาคมนายสมศักดิ์ระบุชัดเจนบอกว่าสาเหตุที่ถกเถียงกันมากเนื่องจากว่ามีข้อมูลซึ่งได้มีการเอ็กซเรย์ในครั้งแรก
ครับ
ต่อมามีการทำเอ็ม
อืม
อาร์ ไอ ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการนวดอยากจะให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจึงต้องมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆจนได้ตามที่กล่าวข้างต้นอันนี้คือสิ่งที่นายสมศักดิ์ยืนยันนะครับ
อืม
ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้พอปรากฏขึ้นไปเป็นข่าวเนี่ยค่ะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่เชื่อมั่นต่อการนวดแล้วก็ส่งผล
อืม
ครับ
กระทบอย่างที่คุณสมศักดิ์ได้มีการบอกไปในเบื้องต้นนะคะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจคุณภาพการนวดไทยแล้วก็สถานพยาบาลการแพทย์แผนไทยให้มีมาตรฐานมากขึ้นคือไม่อยากให้เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมากระทบการนวดแผนไทยแล้วก็การแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ
ครับ
อืมแม้ว่าจะมีคำยืนยันเรื่องของการตรวจร่างกายออกมาแล้วคุณผู้ชมแต่เรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของการนวดก็ยังเป็นสิ่งที่สังคมตั้งข้อสงสัยอยู่อย่างไรก็ตามย้ำเตือนกันแบบนี้ว่าใช้วิจารณญาณในการไปนวดในแต่ละครั้งด้วยเพื่อความปลอดภัยของแต่ละบุคคลนะครับ